ปาร์ค จองอาทักพรพรรณแบบฉบับคนไทยก่อนดวลเดือดวอลเลย์บอลลีกเกาหลี วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ควันหลงการแข่งแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ซึ่ง ไอ บี เค อันโทสพลิกชนะกวางจูเปปเปอร์แบงค์ สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า และ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า โดยมีชมพู่ พรพรรณเกิดปราดเป็น เอ็ม วี พี ในเกมนี้ ก่อนเกมเริ่มมีจังหวะที่ปาร์ค จองอาหัวเสาทีมชาติเกาหลีใต้ของทีมกวางจูเปปเปอร์แบงค์สวัสดีทักทายพรพรรณเกิดปราดเซตเตอร์วอลเลย์บอลหญิงไทยแบบฉบับคนไทยขณะกำลังวอร์มอยู่ที่เห็นแล้วน่ารักสุดๆ โปรแกรมต่อไป ไอ บี เค อันโทสมีคิวพบกับแทจอนชองกวานจังเรสปาร์คที่นำมาโดยเมกาวาตี บีหลังชาวอินโดนีเซีย เอ็ม วี พี ลีกเกาหลีใต้เลขแรกในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา